ผัดบักน้ำจ้า บักน้ำกับบักน้ำแบบนี้ได้อค่ะนี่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 บักน้ำเป็นหน่วยแบบนี้ค่ะเขาเอามาหั่นหั่นเป็นตอนน้อยๆซอยซอยซอยเป็นตอนน้อยๆกันเลยค่ะ จะตำกระเทียมตำหอมตำบักพริก อืม เครื่องปรุงก็มีนี่ ผงชูรส ผงชูรส น้ำมันหอย รสดีนะคะอืม ก็ซอสเขียวนิดนึงฝาเขียว ก็ต้องใส่หลายเพราะมันหอมๆแล้วก็จวดลงไปเลยแบบนี้จ้ะพี่น้องอืม ใส่เกียงไปเลย โอ้ยหอม หอมหอมหอม เติมน้ำสักหน่อย เติมน้ำสักหน่อยได้จ้าพี่น้อง ผัดผักน้ำได้จ้าผัดผักน้ำใส่ไข่ ผัดให้เขาสุกซะก่อน แบบนี้ก่อนแล้วก็สิใส่ไข่ด้วยจ้า ให้มันสุกซะก่อนให้บักน้ำสุกซะก่อนจ้ะ ให้บักน้ำสุกซะก่อนเด้อจ้าเด้อเราจึงสิใส่อั่นไข่ลงไปนะจ้ะเด้อ เดือดเดือดเดือดไปเรื่อยๆ อ่าตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าบักน้ำของเฮานี่ สุกเป็นตาแซ่บแล้วซิมรสชาติพอดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่สองฟอง เทลงไปเลยไข่สองฟอง นี่ นี่ ตักแบบนี้นะคะ จึ๊บ จึ๊บ อืม ผัดน้ำเต้าใส่ไข่ รสชาติดีอร่อยจ้า หวานหวานไม่ต้องไปใส่น้ำตาลนะคะ หวานจากผักเอง แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จพร้อมกินแล้วค่ะ เดี๋ยวยายไปตักใส่จานนะคะ นี่พร้อมกินแล้วค่ะ อร่อยมากผัดน้ำเต้านะคะ ขอบคุณทุกคนมารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง รวยๆทุกคนนะจ้า แซ่บๆจ้า